นตกพี่
จุกทุ่งหญ้าเนี่ยอาจจะไม่เห็นเลยทางนู้นไม่เห็นอะไรเห็นแต่คนเดินไปด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เราอะมีบุญใช่ไหม
ใช่ใช่ บางคนเขายังส่งว่าเอ๊ะทำไม มาแบบไม่มีบุญเลยวะ
กว่าจะได้ขึ้นมาจะไม่เจออะไรเลย
ตัวเตียให้ก็หลงเตียตัวที่ป้าก็อย่างนั้นน้อยคือเตีย มันถึงหมดมงเรียนแล้วนะ ก็จะเสร็จเลย ไปเรื่องอย่างเจอ พยายาม เรียกเตียพยายาม เรื่องอะไรมาหมาไม่ดี ทับปลาเขาเลยก็ทับปลา เข้าหูตรง
ถ้าขาลงต้องกลับทางเดิมไหมคะหรือว่าต้องลงไปตรงนู้น็
ก ถ้าจะเดินต่อก็ต้อง ลง เดินลงจากที่เขาเดินเดินนี้
ทางเดิม
นู่นใช่ไหม
แหละ ครับมันจะเดินอ่าลงเขานี่แหละ
อ๋อ
แต่ถ้าจะกลับทางเดินก็ถ่ายรูปเสร็จก็กลับจากทางเก่านี้ ถ้าจะไปต่อก็ต้องตามอ่าที่เขาเดินลงแล้ว
หนูก็ขับแก๊ปพี่ เนี่ยเขาเหมามาเนี่ยอยากมากินแม่ปลา